สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ จุดเข้าเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายกันนะคะ มาดูภาพแรกกันเลยนะคะ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคจีบคว่ำนะคะ มาดูเห็นไหมคะ แท่งเทียนแท่งนี้นะคะ แท่งเทียนแท่งนี้เกิดเป็นแท่งสมบูรณ์นะคะ บวกกับเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ ตัดกันลงมานะคะพาดตรงท้ายแท่งสมบูรณ์ของเรานะคะ เกิดตรงไหนเกิดอยู่ใต้เส้นกลาง เค ซี นะคะ บวกกับ แมค ดี ตัดลง สโตตัดลงของเราเงื่อนไขชัดเจนนะคะ แมค ดี ตัดลง สโตตัดลงทุกอย่างนะคะ ลง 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 ลงหมดเลยค่ะ แท่งถัดไปนะคะ ดีดไปแท่งถัดไปรอย่อแล้วซื้อลงหนึ่งแท่งคือแท่งนี้นะคะ ภาพนี้นะคะเรียกว่าเทคนิคจีบคว่ำเป็นลักษณะของการ follow trend นะคะ ต่อไปไปดูภาพต่อไปกันเลย มาดูเทคนิคจีบหงายกันบ้างนะคะ เงื่อนไขของเราก็คือนะคะ แท่งเทียนแท่งนี้แท่ง confirm ของเรานะคะ เราหาแท่ง confirm ก่อนนะ แท่ง confirm ของเราต้องเป็นแท่งสมบูรณ์ค่ะ แท่งสมบูรณ์บวกกับเส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันขึ้นไป ยืนอยู่เหนือเส้นกลาง เค ซี นะคะ แล้วก็ แมค ดี ก็ต้องขึ้น ก็คือ แมค ดี เส้นสีฟ้าต้องขึ้นอยู่เหนือเส้นสีส้มนะคะ แมค ดี ตัดขึ้น สโตตัดขึ้นทุกอย่างเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ รอ ดีดไปแท่งใหม่คือแท่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แนวรับแนวต้านสำคัญนะคะ แนวรับแนวต้านต้องอยู่ไกลจากจุดที่เราจะเข้าออเดอร์นะคะ ดีดไปแท่งถัดไปรอย่อแล้วซื้อขึ้นหนึ่งแท่งนะคะ อันนี้คือเทคนิคจีบหงายนะคะ สองท่านี้คือท่าไม้ตายของเรานะคะ จีบคว่ำกับจีบหงายนะคะ สองท่านี้ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะที่จะเรียนเทคนิคนี้นะคะ สามารถกดติดตามเพจของเราได้นะคะ เพจของเราชื่อเพจว่าเทรดง่ายๆนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะคะ หากต้องการที่จะเรียนรู้สามารถ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ